สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคอมเมนต์ของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับอ่าสำหรับคนที่จะเพิ่มยอดคอมเมนต์นะครับหรือว่ายอดคอมเมนต์น้อยอยู่แล้วนะครับเราอยากที่จะเพิ่มยอดนะครับก็เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันได้เลยเนาะอ่าหรือว่าสำหรับใครที่สมัคร account ใหม่นะครับเราอยากจะเปิดการมองเห็นของโพสต์นะครับหรือว่าเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับโพสต์นะครับก็สามารถที่จะทำตามผมได้เลยเนาะอาจจะมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับอ่าอันดับแรกนะครับเวลาเข้าไปที่หน้า Google นะครับแล้วก็มาที่ลิงก์ตัวนี้นะครับอ่าลิงก์ตัวนี้ครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปครับคุณผู้ชมก็แค่ไปกดเข้าลิงก์นะครับหรือว่าคัดลอกลิงก์มา search แบบผมได้เลยเนาะอ่าให้เราเข้าไปเลยนะครับอ่าทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าลิงก์ครับตรงนี้เขาจะมีหัวข้อให้คุณผู้ชมครับได้เลือกใช้งานกันด้วยเนาะแล้วก็จะมีคลิปวิดีโอให้ดูกันด้วยนะครับก็เดี๋ยวคุณผู้ชมครับมาที่ด้านบนสุดครับจะมีคำว่าเข้าสู่เว็บไซต์เนาะให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับสำหรับใครที่เป็นสมาชิกหรือว่ามีรหัสรหัสผ่านอยู่แล้วคุณผู้ชมก็แค่เอารหัสผ่านมาใส่ตรงนี้กันได้เลยนะครับแล้วกดลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยเนาะอ่าหรือว่าสำหรับใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกหรือว่ายังไม่มีรหัสผ่านกันเดี๋ยวเรามาสมัครกันก่อนนะครับอ่าให้เราเข้าที่สมัครสมาชิกตรงนี้กันได้เลยเนาะ อ่าตรงนี้ครับก็จะมีข้อมูลให้เราใส่นะครับเพื่อเป็นการสมัครสมาชิกครับตรงนี้ครับเราจะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านอะไรพวกนี้ครับก็สามารถที่จะใช้ข้อมูลอะไรก็ได้เนาะไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็ติ๊กตรงนี้ด้วยเนาะแล้วก็กดสมัครสมาชิกด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าหรือว่าสำหรับใครที่อยากสมัครผ่านทาง Google หรือว่าผ่านทาง Gmail คุณผู้ชมก็แค่มากดสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะอ่าโอเคครับเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าแรกกันเลยเนาะอ่าสำหรับใครที่กลับมาที่หน้าอ่าสำหรับใครที่สมัครสมาชิกกันเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมก็แค่เอารหัสผ่านที่คุณผู้ชมสมัครมากินครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยครับในภายภาคหน้าที่คุณผู้ชมกลับมาใช้บริการอีกครั้งหนึ่งเนาะจะได้ไม่ต้องสมัครใหม่นะครับหรือว่าสำหรับใครที่สมัครผ่านทาง Google หรือว่าผ่านทาง Gmail คุณผู้ชมก็แค่มากดลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราเข้าสู่ระบบกันไปเลยเนาะ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเมนูของเว็บไซต์นะครับด้านซ้ายมือครับจะมีเมนูให้เราเลือกใช้งานเยอะแยะมากมายตรงนี้เลยนะครับอ่าก็เดี๋ยวคุณผู้ชมครับมาที่เมนูแรกก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่เลยเนาะอ่าโอเคครับทีนี้ครับผมอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่อยู่แล้วนะครับอ่าสำหรับใครที่เข้าไปที่หน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่แล้วนะครับให้เราเลื่อนมาดูด้านบนนะครับด้านบนจะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้งานเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook Instagram TikTok YouTube Twitter แล้วก็อื่นๆนะครับก็เดี๋ยวคุณผู้ชมครับเลือกแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะปั๊มกันได้เลยเนาะอ่าแพลตฟอร์ม Facebook เอ้ยแพลตฟอร์ม TikTok ก็อยู่นะครับให้เรากดเลือกไปเลยนะครับอ่าทีนี้ครับหลังจากเลือกแพลตฟอร์มจากด้านบนแล้วนะครับให้เลื่อนมาดูตรงหมวดหมู่ตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้ครับจะมีหัวข้อบริการให้เราเลือกใช้เยอะแยะมากมายครับแต่เห็นไหมเดี๋ยวผมเดี๋ยวให้คุณผู้ชมครับมาเลือกหัวข้อตามผมเลยแล้วกันนะครับให้เรามาเลือกหัวข้อแรกก็คือเป็นบริการแนะนำรวดเร็วตรงนี้นะครับอ่ามาช่องต่อไปคือช่องบริการเนาะอ่าตรงช่องบริการเขาจะมีหลายตัวบริการเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มวิววิดีโอเพิ่มไลค์อะไรพวกนี้เนาะอ่าก็เดี๋ยวคุณผู้ชมครับเลื่อนลงมาด้านล่างสุดครับจะมีหัวข้อคอมเมนต์อยู่ตรงนี้เนาะอ่าทีนี้ครับจะมีทั้งหมดสองตัวบริการครับแต่ละอันครับจะมีข้อมูลรายละเอียดแตกต่างกันไปครับแล้วก็จะมี rate ราคาที่แตกต่างกันไปเนาะอ่าก็เดี๋ยวคุณผู้ชมมาเลือกตามผมด้วยกันครับไม่ต้องมาเลือกตรงนี้เลยเนาะตรงที่เป็นตัวกำหนดเองนะครับอ่ามาช่องต่อไปคือช่องคำอธิบายตรงนี้ครับตรงช่องคำอธิบายเขาจะมีการเขียนแจ้งเตือนแล้วก็มีการเขียนข้อมูลให้กับคุณผู้ชมได้รับรู้นะครับจะได้ไม่เกิดปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์นะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมมาแวะอ่านกันด้วยเนาะอ่ามาช่องต่อไปคือช่องลิงก์ตรงนี้ครับสำหรับใครที่ถึงช่องลิงก์ครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าคลิปวิดีโอของเรานะครับ copy ลิงก์คลิปวิดีโอที่อยู่ด้านบนตรงนี้ครับเอามาใส่ตรงช่องลิงก์ได้เลยนะครับอ่ามาช่องต่อไปคือช่องปริมาณครับอ่าหัวข้อคอมเมนต์นะครับจะไม่สามารถใส่ปริมาณได้ครับเพราะว่าเขาจะนำมาใส่ตรงนี้แทนเนาะเขาจะเขียนว่าหนึ่งบรรทัดต่อหนึ่งคอมเมนต์นะครับอ่าคุณผู้ชมครับลองพิมพ์ไปสักหนึ่งบรรทัดแล้วกันนะครับผมจะพิมพ์คำว่าฮัลโหลแล้วกันนะครับนะอ่าผมพิมพ์มาหนึ่งบรรทัดเนี่ยผมก็จะปริมาณหนึ่งนะครับถ้าผมเป็น เพิ่มเป็นสองบรรทัดผมได้ปริมาณสองนะครับอ่าก็คือนะครับถ้าคุณผู้ชมครับต้องการที่จะปั๊มยอดคอมเมนต์เท่าไหร่คุณผู้ชมก็ใส่บรรทัดไปเท่านั้นได้เลยเนาะอ่าแล้วก็อย่าลืมไปดูตรงขั้นต่ำตรงช่องปริมาณครับว่าเขาจะมีการเขียนบอกนะครับว่าขั้นต่ำมันปั๊มได้เท่าไหร่แล้วก็สูงสุดปั๊มได้เท่าไหร่เนาะอ่าแล้วก็ใส่ยอดที่เราต้องการจะปั๊มกันได้นะครับอ่าใส่บรรทัดเนาะผมก็ใส่ ผมก็จะปั๊มสักประมาณสักยี่สิบคนแล้วกันนะครับผมก็ใส่ไปยี่สิบบรรทัดเนาะ อ่าเรียบร้อยครับทีนี้ครับผมก็ใส่มาเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับคำว่าฮัลโหลยี่สิบบรรทัดเนาะอ่าโอเคครับทีนี้ครับสำหรับใครที่ใส่บรรทัดเสร็จแล้วให้เรามาช่องต่อไปคือช่องเวลาเฉลี่ยกับค่าบริการเนาะอ่าสองช่องนี้แล้วก็ไม่ต้องใส่อะไรนะครับเพราะว่าเขาก็จะคำนวณมาให้เราแล้วเรียบร้อยนะครับอ่าทีนี้ครับหลังจากที่เราใส่ข้อมูลครบแล้วนะครับแล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าทีนี้ครับหลังจากที่เรากดสั่งซื้อครับจะได้ข้อความที่เขียนบอกว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับอ่าสำหรับใครที่ถึงขั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวคุณผู้ชมครับรอสักครู่ในการดำเนินการเนาะอ่าก็เดี๋ยวระหว่างรอดำเนินการให้เราไปเมนูต่อไปด้วยกันก็คือมาที่เมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับอ่าเมนูประวัติการสั่งซื้อก็คือจะเป็นเมนูเอาไว้เช็คประวัติการสั่งซื้อของเรานะครับ อ่ะ อ่ะทีนี้ครับเราตรวจหัวข้อบริการแล้วก็ตรวจข้อมูลอื่นๆนะครับตรงนี้จะเป็นหัวข้อบริการที่เราสั่งซื้อไปครับส่วนด้านหน้าสุดครับจะเป็นเลข ไอ ดี สินค้าที่คุณผู้ชมสั่งซื้อไว้เนาะส่วนตรงนี้จะเป็นการใส่ลิงก์คลิปวิดีโอของคุณผู้ชมนะครับอ่าถ้าคุณผู้ชมครับใส่ลิงก์คลิปวิดีโอของคุณผู้ชมผิดเนี่ยทางเว็บไซต์จะไม่มีการคืนเงินแล้วก็ไม่สามารถปั๊มยอดให้กับคุณผู้ชมได้ด้วยเนาะอ่าวิธีการเช็คว่ามันคือลิงก์ของเราหรือเปล่าก็แค่คลิกไปที่ตรงนี้ได้เลยครับมันจะเด้งเข้าไปที่หน้าคลิปวิดีโอของเราเนาะอ่าส่วนด้านขวาครับจะมีสถานะของของเว็บไซต์บอกอยู่นะครับว่าตอนนี้เว็บไซต์อยู่ในช่วงอะไรนะครับอ่าก็คือตอนนี้อยู่ในช่วงรอดำเนินการเนาะก็เดี๋ยวระหว่างรอดำเนินการให้เราไปเมนูต่อไปด้วยกันก็คือมาที่เมนูเติมเงินนะครับ อ่าเมนูเติมเงินครับจะมีสี่ช่องทางในการใช้งานนะครับก็เดี๋ยวคุณผู้ชมครับมาดูตรงช่องทางแล้วก็คำแนะนำควบคู่กันไปนะครับอ่ามาที่ช่องทางแรกก็คือสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับตรงคำแนะนำครับจะมีการเขียนบอกนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมครับเติมเงิน หนึ่งพัน บาทขึ้นไปครับจะได้รับโบนัส สองเปอร์เซ็นต์ด้วยเนาะอ่าช่องทางที่สองก็คือโอนเงินและสลิปทุกธนาคารนะครับถ้าคุณผู้ชมเติมเงิน หนึ่งพัน บาทขึ้นไปครับจะได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับอ่าช่องทางที่สามก็คืออังเปา wallet นะครับอังเปา wallet ถ้าคุณผู้ชมครับเติมเงิน หนึ่งพัน บาทขึ้นไปครับจะได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยเนาะอ่าช่องทางที่สี่ก็คือคริปโตครับส่วนคริปโตเนี่ยถ้าคุณผู้ชมครับเติมเงินห้าร้อยบาทขึ้นไปครับจะได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับอ่าทีนี้ครับถ้าคุณผู้ชมครับสะดวกเติมเงินทางช่องทางไหนคุณผู้ชมก็สามารถเลือกช่องทางเติมเงินกันได้เลยเนาะอ่าทีนี้ไปที่ขวามือด้านขวามือจะมีประวัติการเติมเงินให้เราดูนะครับส่วนด้านบนครับจะมีคำแนะนำให้เราอ่านหรือว่าให้เราดูด้วยเนาะอ่าส่วนด้านล่างสุดจะมีให้ใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเงินแต่ละช่องทางตรงนี้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าโอเคครับทีนี้ครับก่อนที่เราจะไปต่อครับเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าโพสต์ของเราเอ้ยหน้าคลิปวิดีโอของเรานะครับเพื่อดูว่ายอดคอมเมนต์ของเรามันขึ้นหรือยังเนาะอ่าตอนนี้ครับมียอดคอมเมนต์อยู่ทั้งหมดสามคนนะครับเดี๋ยวเราลอง refresh หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับเพื่อดูยอดคอมเมนต์ขึ้นหรือยังเนาะ อ่าตอนนี้ครับยอดคอมเมนต์ของเราก็ยังไม่ขึ้นนะครับก็อย่างที่ผมบอกครับว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงดำเนินการเนาะอ่าโอเคครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่ยอดคอมเมนต์ขึ้นเลยแล้วกันครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ อ่าโอเคครับตอนนี้ครับยอดคอมเมนต์ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ครับยอดคอมเมนต์ที่ขึ้นมาก็คือยี่สิบสามยอดคอมเมนต์เลยเนาะอ่าโอเคครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูครับคำว่าฮัลโหลมันขึ้นหรือยังเนาะอ่าคำว่าฮัลโหลของเราที่เราพิมพ์ไว้ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าโอเคครับสำหรับใครที่ปั๊มยอดขึ้นแล้วครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งเนาะอ่าก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับผมจะมีเมนูมาแนะนำกับคุณผู้ชมเนาะให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับอ่าสำหรับใครที่ต้องการแนะนำเว็บไซต์หรือว่าใช้เว็บไซต์ให้กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าให้กับคนที่อยากใช้งานเว็บไซต์เนาะอ่าคุณผู้ชมก็แค่มาดูลิงก์ตัวนี้ครับก็จะเขียนว่าลิงก์แนะนำเพื่อนเนาะอ่าถ้าคุณผู้ชมครับเอาลิงก์ตัวนี้ครับแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าแนะนำไปกับใครก็ได้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำเนี่ยห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยเนาะห้าเปอร์เซ็นต์นี้ก็ถือว่าได้เยอะมากๆครับส่วนขั้นตอนนี้ก็แบบเป็นการเปิดสร้างรายได้กับคุณผู้ชมไปด้วยเนาะอ่าแล้วกลับมาที่เมนูแรกก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่ครับแล้วเลื่อนไปทางขวามือบนจะมีคำว่าติดต่อแอดมินเนาะอ่าเมนูติดต่อแอดมินครับจะเป็นเมนูไว้สำหรับติดต่อแอดมินโดยตรงครับถ้าคุณผู้ชมครับพบเจอ ปัญหาอะไรภายในเว็บไซต์ครับก็สามารถที่จะใช้เมนูนี้เพื่อติดต่อแอดมินเนาะจะมี สอง ช่องทางในการติดต่อแอดมินนะครับมีช่องทางแรกก็คือเป็นการกดตัวช่วยเหลือนะครับช่องทางที่ สอง เป็นการติดต่อทางไลน์เนาะอ่าถ้าคุณผู้ชมสะดวกทางไหนก็สามารถเลือกช่องทางติดต่อได้เลยนะครับอ่าแล้วไปเมนูต่อไปคือเป็นเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเนาะอ่าเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับก็จะดีต่อคุณผู้ชมสำหรับคนที่ใช้มือถือทั้งระบบ Android และ iOS นะครับก็สามารถที่จะกดปุ่มไฟล์นี้เพื่อเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมือถือได้เลยเนาะอาจจะมีแอปพลิเคชันนะครับก็จะสะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆเลยนะครับอ่าโอเคครับวันนี้นะครับผมจะมีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเนาะคุณผู้ชมก็ไปทดลองใช้งานกันได้เลยนะครับอ่าโอเคครับวันนี้ครับผมจะมีข้อมูลมาบอก อ่าขอไปครับอ่าวันนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ